ทำไมวันนี้ทำเบาจัง ไม่มีแรงแล้วหรือไง
เออไม่ใช่นะครับคุณเจ้าโอ วันนี้ ผมโบกรถเยอะไปหน่อยอะครับผมก็เลยเพลีย
พาลมเสียหมด วันนี้ก็ไม่ต้องเอาเงินนะ เพราะเธอทำให้ฉันไปไม่ถึงฝั่ง
สวัสดีครับคุณเจ้าโอคุณไปทำอะไรมาเหรอครับทำไม สภาพเป็นแบบนี้
ไม่ต้องสารแหนเรื่องของเจ้านาย ไปทำหน้าที่ของตัวเองเถอะ
เออคุณจิวครับคุณจิวครับคุณอยากรู้ไหมว่าคุณเจ้าโอเขาไปทำอะไรมา
ไม่อะ
เอ้าอะไรวะยังเมาไม่ทันเสร็จเลย คอยดูเถอะกูจะเอาเรื่องไปบอกให้หมดเลย <laughs> เฮ้ยจะไปไหน
ๆผมขอเข้าไปหน่อยเถอะนะครับอาพอดีคุณเจ้าโอเขาทำนี้ตกไว้อะผมก็เลยจะเอามาคืน
เฮ้ยแล้วแกไปเอามาได้ยังไงอ่ะ หรือว่าแกไปขโมยเข้ามา ข้าจะไปแจ้งความ
ไม่ใช่นะครับพอดีเขาทำตกไว้ผมก็แค่เอาไปคืนเฉยๆครับ
แล้ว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 แกรู้ได้ยังไงว่าเป็นของคุณเจ้าโอ
เออคือ
เขาจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องของอา ขอบใจนะที่เอามาคืน
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยวสิ เข้าไปคุยกับฉันข้างในหน่อย อาถอยไป ถอยไปสิ
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะมึงไอ้บาสมึงทำได้กูก็ทำได้เหมือนกันเลย นี่พวกคุณ พวกคุณว่าคุณเจ้าโอกับไอ้บาสมันไปอยู่กันในห้องสองต่อสองอะ พวกคุณว่ามันแปลกไหม เฮ้ยนี่พวกคุณไม่สงสัยกันบ้างเลยเหรอ เฮ้ย สนใจกันหน่อยสิโว้ย นั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่มีมารยาท
ทำไม ผมมาขัดจังหวะหรือไง
อาครับเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับอาเลยนะครับ
เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาว่าข้า เอ็งอ่ะมันหวังสูงสุดท้ายเอ็งก็เป็นแค่ขี้ข้านั่นเหรอวะ
เดี๋ยวนะ อาลืมไปหรือเปล่า ว่าอาก็เป็นขี้ข้าเหมือนกัน
คุณเจ้าโอผมกับไอ้บาสมันไม่เหมือนกันนะครับผมทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
จะไม่เหมือนกันได้ไงก็รับเงินเดือนจากฉันเหมือนกันอะ
นี่อา อาเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าไม่มีใครอยากคุยกับอาเลยอะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะปากอาไม่ดีอย่างนี้ไงขี้นินทาให้ร้ายแต่คนอื่นนี่ขนาดเราเป็นยามเหมือนกันนะครับเนี่ย
หุบปากไปเลยนะมึงไอ้บาส
อานั่นแหละที่หยุดคำพูดของอาแต่ละคำเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้รับการศึกษา ที่ฉันยังเก็บอาไว้เนี่ยก็เพราะคิดว่าอาจะปรับปรุงตัว แต่ไม่เลยอาคิดไม่ได้
นี่หมายความว่ายังไงคุณเจ้าโอ
ก็หมายความว่าฉันไล่อาออกไง อ่ะและอีกอย่างนะ ฉันจะทำอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน
คุณเจ้าโอ
ฉันรักนาย
ไฟต่ำค่อยดูนะฉันจะไปเป่าประกาศให้คนอื่นรู้กันให้ทั่วเลย โอ้ย
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
ช่างมันเถอะ ฉันไม่สนใจหรอก